สวัสดีค่ะเอิญจาก Perfect Home Chiang Mai ค่ะ ตอนนี้นะคะเอิญอยู่ที่บ้านที่จังหวัดลำพูนค่ะ เดี๋ยวยังไงเอิญจะพาทุกคนไปชมตัวบ้านกันนะคะ แต่ว่าก่อนเข้าไปชมตัวบ้านนะคะ เอิญอยากให้ทุกคนได้มองรอบๆเอิญก่อนนะคะ ข้างหลังเอิญนี้นะคะ ก็จะมีภูเขาบรรยากาศดีมากเลยนะคะ พูดได้ว่ารอบๆตัวเอิญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ ก็เต็มไปด้วยภูเขาค่ะทุกคน ลองไปดูบรรยากาศกันก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวเอิญจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศภายใน ทั้งภายในและภายนอกบ้านเลยนะคะ ทุกคน ค่ะเดี๋ยวไงตามเอิญมานะคะเดี๋ยวเอิญจะพาดูบรรยากาศเนาะ ตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นสนามนะคะ นี่ ถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่อยากจะแบบปลูกผักหรือว่าปลูกต้นไม้อะไรเอิญว่าโอ้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะทุกคน ค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวไงเอิญจะพาทุกคนเข้าไปดูตัวบ้านกันค่ะ นี่ค่ะ ก่อนเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเอิญจะแนะนำทางหน้าบ้านเนาะตรงในหน้าบ้านนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่จอดรถนะคะ สามารถจอดได้ 2-3 คันเลยค่ะทุกคนค่ะตามเอิญมานะคะ ค่ะ พอเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะคะ ก็จะพบกับโซนนั่งเล่นค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ ยินดีนำเสนอมากเลยค่ะทุกคน เป็นโซฟาที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีมากทุกคน จะบอกนะคะว่าโซฟานี้ราคาแพงมากค่ะทุกคนหลักแสนเลยทุกคน มาเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ความพิเศษของมัน สามารถปรับเบาะอะไรได้นะคะ นี่สะดวกสบายมากเลยค่ะทุกคน ค่ะ แล้วก็มีทีวี มีเฟอร์นิเจอร์ที่ครบครันเลยทีเดียวค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็น มีแอร์ มีครบหมดเลยค่ะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวไงจะพาทุกคนไปดูโซนห้องครัวกันนะคะ โซนห้องครัวนะคะ ก็จะรวมไปกับตรงโซนห้องนั่งเล่นเลยค่ะทุกคน ค่ะ ลองมองไปตรงนั้นนะคะ นี่ก็จะมีบาร์นะคะ บาร์นั่งสามารถนั่งประมาณ 4 คนเลยค่ะทุกคน นี่มีอุปกรณ์ที่ครบนะคะไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเตา อบ แล้วก็ซิงค์ล้างจาน เตาแก๊ส มีให้ครบหมดเลยนะคะ จะเป็นครัวสไตล์โมเดิร์นค่ะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวไงนะคะ เอิญจะพาทุกคนไปชม ทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำต่างๆนะคะ ในบ้านหลังนี้นะคะ มีอะไรที่ Amazing แล้วก็วิเศษมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอิญจะบอกท้ายคลิปนะว่าคืออะไรค่ะ ตามเอิญมานะคะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องแรกกันเลยค่ะทุกคน นี่ก่อนไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูนะคะที่สามารถเชื่อมไปทางที่จอดรถได้ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เข้ามาในห้องนอนนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนห้องใหญ่นะคะ ภายในห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้ด้วย เดี๋ยวไปชมห้องน้ำกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคน นี่ จะเป็นห้องน้ำที่กว้างใหญ่มากเลยค่ะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นภายห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่เลยแล้วก็ซิงค์ล้างหน้านะคะค่ะตรงหน้าเอิญก็จะเป็นโซนอาบน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่กว้างมากเลยค่ะทุกคนออกมานะคะก็จะพบจากเตียงเป็นเตียงใหญ่มากนอนได้ 2-3 คนเลยนะคะเหมาะกับครอบครัวใหญ่เลยนะคะห้องนี้ ค่ะแล้วก็ในห้องนี้นะคะก็จะ มีห้องแต่งตัวด้วยนะคะแบบสามารถเก็บเสื้อผ้าได้ เยอะทีเดียวค่ะทุกคนนี่ค่ะ ค่ะไปชมห้องนอนห้องอื่นต่อกันเลยนะคะ ก่อนไปดูห้องนอนนะคะทุกคน จะมาดูห้องน้ำกันก่อนค่ะห้องน้ำนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะสามารถเอาไว้ใช้รับแขกได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเอิญพาเข้าไปดูข้างในเนาะก็จะเป็นซิงค์ล้างหน้าเล็กๆมีตู้เก็บของแล้วก็ก็จะมีห้องอาบน้ำสามารถอาบน้ำได้นะคะก็จะมีแบบตู้กระจกแยกโซนให้ค่ะ ค่ะเข้าไปดูห้องนอนกันเลยนะคะ นี่ห้องนอนนี้เข้ามารู้สึกถึงความอบอุ่นมากค่ะทุกคนจะเป็นห้องนอนน่ารักน่ารักไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปพร้อมกับวิวนะคะทุกคน พร้อมกับวิวด้านหน้าเอิญนะคะนอนห้องนี้นะคะตื่นเช้ามาเปิดม่านทุกคนก็จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอกได้นะคะทุกคน ภูเขาสลับกับท้องฟ้าบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ที่นี่เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจที่สุดเลยค่ะทุกคน ค่ะเดี๋ยวไงไปดูห้องนอนห้องที่2กันเลยนะคะค่ะห้องนี้วิวดีมากทุกคนเอิญยินดีนำเสนอมากค่ะทุกคน เพราะว่าห้องนี้เนี่ยจะสามารถมองเห็น อุ๊บไปก่อนค่ะตามเอิญมาเนาะอุ๊บไปก่อนแบบสวยมาก นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนขนาดพอดีนะคะมีกระจกรอบด้านเลยนี่ก็จะเป็นเตียงนอนนอนได้2คนนะคะ นี่ในห้องนี้ก็จะมี ทีวีอะไรให้ด้วยทุกคน และเดี๋ยวเอิญจะพาทุกคนไปดูสิ่งแบบที่น่านำเสนอของวันนี้นะคะคือสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะทุกคน นี่มองออกไปข้างนอกเลยค่ะ ค่ะตามเอิญมาเร็ว คือแบบบรรยากาศดีมากทุกคนอากาศดีมาก อยากจะให้ทุกคนได้มาอยู่จริงๆเลยค่ะทุกคน พื้นที่ของที่บ้านหลังนี้นะคะมีพื้นที่กว้างประมาณ7ไร่ค่ะทุกคน ค่ะที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะ ทุกคนลองมองออกไป เห็นภูเขารอบด้านภูเขาใหญ่เล็กสลับกันไปทุกคนแล้วก็ลมโกรกลมเย็นดีมาก แล้วเอิญอยากให้ทุกคนลองมองไปตามเอิญนะคะ ลองมองไปไกลๆทุกคน มองออกไปก็จะเห็นวัดค่ะทุกคนมีวัดอยู่ตรงภูเขาตรงนั้นเห็นเจดีย์ ร่มรื่นมากเลยทุกคนเหมาะกับคนที่แบบว่าชอบพักผ่อนแล้วก็ไม่ชอบชีวิตที่แออัดวุ่นวายในเมืองเนาะที่นี่ก็จะตอบโจทย์กับคุณมากเลยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเอิญให้ทุกคนได้มองบรรยากาศรอบๆเนาะ อีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะทุกคน ทั้งเมฆทั้งหมอกก็จะสลับไปกับภูเขาจะบรรยากาศดีมาก แล้วก็ที่นี่นะคะ อยู่ไม่ติดตัวเมืองค่ะ อยู่ไกลตัวเมือง เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เป็นที่สงบเงียบมาก แล้วก็เหมาะแก่การตั้งแคมป์นะทุกคน ตั้งแคมป์กับครอบครัวคือดีมากทุกคน เดี๋ยวเอิญจะพาทุกคนไปดูอีกโซนนึงนะคะ ของสระว่ายน้ำตรงสระว่ายน้ำนี้นะคะ ก็จะมีบาร์ค่ะ มีบาร์ขนาดใหญ่เลย เหมาะแก่การปาร์ตี้กับครอบครัวนะคะ ทุกคน นี่ตามเอิญมาค่ะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีซิงค์ล้างจานให้ด้วย แล้วก็ตรงที่สระว่ายน้ำนี้ เอิญลืมบอกไปนะคะว่ามีห้องน้ำให้ด้วยค่ะ ทั้งโซนอาบน้ำด้วยนะคะ ทุกคน ยังไงลองเข้าไปดูกันได้นะคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ชอบไหมคะ ชอบหรือเปล่า นี่ถ้าชอบก็สามารถสอบถามพวกเรามาได้นะคะดีมากเอิญอยากให้ทุกคนได้มาอยู่ที่นี่ค่ะ อากาศดีมาก เห็นน้ำแล้วแบบอุ้ยอยากลงไปว่ายเลยทุกคน น้ำต้องเย็นมากแน่ๆเลย เย็นมากเลยทุกคน <laughs> ค่ะทุกคนยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะ ค่ะ ยังไงวันนี้เอิญก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมทักมาหาเรานะคะค่ะ บ๊ายบายค่ะ